คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
สวัสดีครับผมนายเอยาจอรสครับ
ค่ะ เราสองคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะ รายการที่จะพาทุกๆท่านค่ะ ไปทำความรู้จักและคุ้นเคยกับบทบาทการทำงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะ หรือ Thailand International Cooperation Agency ที่เราเรียกกันสั้นๆว่า TICA นะคะ รายการของเราค่ะออกอากาศทุกๆเช้าวันจันทร์ค่ะ 6:30 น.ถึง 7 น.ทางสถานีวิทยุสราญรม AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ค่ะ เราสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางไหนบ้างไหมคะ ทางน้องเอยายา
ได้ครับทั้งช่องทาง YouTube ทาง Facebook นะครับ
ค่ะ ค่ะ ของ TICA Cooperation แล้วก็ Saranrom Radio ใช่ไหมคะค่ะนอกจากนี้ค่ะเรายังมีการเพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ คืออะไรครับ
เรายังสามารถรับฟังได้ทางพอดแคสต์ค่ะดาวน์โหลดหรือยังเอ่ย
อ๋อ ยังครับ
ยังใช่ไหมสามารถดาวน์โหลดได้ค่ะ ทาง Apple Podcast ก็ได้ Spotify ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Google Podcast นะคะ เพียงแค่ search คำว่า TICA พัฒนาทั่วโลก ก็จะสามารถรับฟังเราได้ทุกๆตอนเลย รวมทั้งตอนนี้ด้วยนะ ที่เรากำลังจะออกอากาศในตอนนี้นะคะ
โอ้ครับ ครับ
ค่ะ วันนี้ค่ะ ยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันเลยเนาะ
ยังครับครั้งแรกครับ
ค่ะเป็นครั้งแรกนะคะ อยากจะให้เอยายาค่ะ แนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมให้รับทราบนิดหนึ่งว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไรแล้วก็ปัจจุบันทำงานอยู่ตรงไหนค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมนายเอยาจอรสครับ ชื่อเล่นชื่อเอยาครับผมปัจจุบัน มาลงที่กรมความร่วมมือระหว่างประเทศอยู่ภายใต้ ส่วนงานด้านสาธารณสุขครับ
ค่ะอยู่กองความร่วมมือ
อยู่กองความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศครับ
ค่ะเป็นนักวิเทศหรือเป็นนักการทูตคะเนี่ย
เป็นนักการทูตครับ
ค่ะเป็นนักการทูตปฏิบัติการเนาะเป็นแรกเข้าเพิ่งทำงานได้กี่เดือนแล้วคะเนี่ย
แรกเข้าครับปีนี้ ครับ
เกือบปี
ถ้าเข้ากรมไม่ถึงครับ4 เดือนกว่าๆ
อ๋อ4 เดือนกว่าๆเองเหรอโอ้ถือว่าเป็นน้องใหม่ไฟแรงจริงๆ
ครับ ครับ 4 เดือน
<laughs> ค่ะก็หลายๆท่านที่ติดตาม TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะก็จะเห็นว่าเรามีทีมสาธารณสุขชายแดนเหมือนกันเป็นทีมหญิงล้วนนี่ก็เป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานร่วมกับทีมสาธารณสุขนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ตอนนั้นเนี่ย TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะได้มีโอกาสพูดคุยกับน้องมิ้วศิรดานะคะเกี่ยวกับเรื่องของการที่น้องมิ้วเนี่ยค่ะเขาได้มีโอกาสในการเดินทางไปติดตามผลการดำเนินงานความร่วมมือของทางด้านสาธารณสุขชายแดนไทยกับกัมพูชา
ครับ โอ้ ครับ ครับ
โดยเดินทางไปกับกรมควบคุมโรค
ครับ
ค่ะเพื่อไปดูว่าแบบ ผลการดำเนินงานเป็นยังไงบ้างแผนงานที่ TICA เราอนุมัติไปเนี่ยสามารถดำเนินงานได้ตามแผนงานหรือเปล่า
ครับครับ อืม
แล้วมิวเขาก็แอบทิ้งท้ายไว้นิดนึงเพราะว่าพี่ยุถามว่าทำไมมีแต่ไปในจังหวัดในประเทศไทยจังหวัดตราดอะไรต่างๆเท่านั้นเองทำไมไม่เห็นได้ข้ามไปที่ฝั่งของกัมพูชาบ้างมิวก็บอกกับทางเราว่าอ๋อตอนนี้กำลังมีอีกหนึ่งคนค่ะจะได้เดินทางไปติดตามหรือว่าเดินทางไปปฏิบัติงานที่กัมพูชาด้วยก็คือพี่เอยายาจอรถค่ะพี่ก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยคงต้องหาโอกาสคุยกับเอยายาละว่า
อืมครับ ครับ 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 ครับโอ้เป็นเกียรติมาก
ไปแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะถามเอยายาค่ะว่าในฐานะที่เราได้ร่วมทีมตอนนั้นเราร่วมทีมไปกับใครแล้วก็เดินทางไปที่ไหนคะ
ครับ ครับ ได้ครับ
ค่ะ
ขออนุญาตก่อนอื่นขออนุญาตอธิบายภาพรวมก่อนนะครับในการเดินทางไปครั้งนี้
ได้ค่ะ ค่ะ
ก็ ต้องขอบคุณผู้บริหารแล้วก็หัวหน้าฝ่ายที่ได้ให้โอกาสผมได้ไปลงพื้นที่ทำให้ผมได้เห็นภาพรวมแล้วก็เข้าใจการทำงานด้านสาธารณสุขมากยิ่งขึ้นไม่ใช่แค่นั่งอ่านอย่างเดียวก็ทำให้ผมได้เห็นภาพจริงๆการเดินทางไปครั้งนั้นไปเมื่อวันที่
อืม ค่ะ
3-6 สิงหาคมนะครับไปกับพี่ๆคณะหน่วยงานสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็น
อืม
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือสสจ.สุรินทร์นะครับ
ค่ะ
มีกบรสหรือกองบริหารสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีผู้บริหารจากโรงพยาบาลในจังหวัดสุรินทร์ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลกาบเชิงโรงพยาบาลปราสาทและโรงพยาบาลสุรินทร์ครับผม
อืม ค่ะอ๋อแล้วตอนนั้นนี่ใครเป็นคนนำคณะไปคะ
ท่าน นายแพทย์สสจ.จังหวัดสุรินทร์ครับ
อ๋อเป็นท่านก็เป็นคนนำคณะพาไปที่ทาง
ใช่ใช่ อุดรมีชัยก็เข้าไปทางเสียมเรียบด้วยครับ
อุดรมีชัย ค่ะแล้ววัตถุประสงค์ในการไปครั้งนั้นนี้เราไปเพื่ออะไรคะ
จริงๆก็คือ การดำเนินงานด้านสาธารณสุขระหว่างสุรินทร์กับอุดรมีชัยมามีมาสักพักแล้วครับ
ค่ะ
การเดินทางไปครั้งนี้ก็คือหนึ่งก็คือเพื่อที่จะติดตามการทำงานของสสจ.และ
ค่ะ
สองก็คือเพื่อที่จะไปประเมินว่า
อืม
ระบบส่งต่อผู้ป่วยระหว่างจังหวัดสุรินทร์กับจังหวัดอุดรมีชัยและเสียมเรียบเนี่ย
อืม
มัน ประมาณไหน
ค่ะ
แล้วเพื่อที่ไปประเมินว่ามีความพร้อมไหมและมีส่วนไหนที่เราจะสามารถพัฒนาได้บ้างครับ
ค่ะ
ก็ต้อง ย้อนกลับไปนิดหนึ่งว่า จริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยจังหวัดสุรินทร์ก็เป็นจังหวัดที่ติดกับ อุดรมีชัยและแต่ละปี
จังหวัดอุดรมีชัยค่ะ
ครับแต่ละปีเนี่ยมีผู้ป่วยจากฝั่ง กัมพูชาเข้ามารับการรักษา จำนวนเยอะมากภายใน2อาทิตย์ครับ2อาทิตย์มีผู้ป่วยจากกัมพูชาเข้ามารับการรักษาประมาณ300คน
อืม อู
แล้วส่วนใหญ่ปัญหาที่เข้ามาก็คือผมว่าถามคุณหมอที่ไปด้วยกันว่า
้
มันมีปัญหายังไงทำไมต้อง
อืม
พัฒนาระบบ ส่งต่อผู้ป่วย
ส่งต่อ ค่ะ
ท่านก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ยหลายๆท่านที่เข้ามารับการรักษาเนี่ยเขา
ค่ะ
จะมาเองไม่ได้ผ่านการส่งต่อไม่ได้มีการลงทะเบียนไม่ได้มีการ คัดกรองผู้ป่วยมาก่อนนั่นแปลว่าสิ่งที่ตามมาคือ
อืม
บุคลากรทางการแพทย์ในจังหวัดสุรินทร์ต้อง มีภาระมากยิ่งขึ้นต้อง
ค่ะ
ซักประวัติผู้ป่วยมากยิ่งขึ้นไม่รู้ว่าผู้ป่วยคนนี้มีประวัติแพ้ยา
อืม
มีโรคอะไรบ้าง
ค่ะ
ครับนี่คือปัญหาที่ทางทีมงานเข้าไปวันนั้นเพื่อจะประเมินว่าเราจะช่วยกันพัฒนาระบบส่งต่อผู้ป่วยอย่างไรบ้างครับ
ค่ะโอ้และที่สำคัญคือการที่เราได้ถ้าเกิดสมมติเรามีระบบการคัดกรองที่ดีหรือมีการระบบการส่งต่อที่ดีเนี่ย
ครับ ครับ
ข้อมูลที่เกิดขึ้นในฝั่งกัมพูชาก็จะถูกส่งต่อมาที่ข้อมูลที่ฝั่งไทยได้ที่โรงพยาบาลที่ฝั่งไทย
ใช่ใช่ครับครับ ครับ
คุณหมอฝั่งไทยก็ไม่ต้องมาเสียเวลาซักประวัติชื่อนามสกุล
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โรคเป็นยังไงแล้วก็มันก็สามารถที่จะมีการติดตามได้อีกใช่ไหมคะว่าหลังจากที่ตรวจรักษาแล้วเอายาไปกินที่ประเทศเขาเนี่ยมีการระบบการติดตามอะไรยังไง
ครับครับใช่ใช่ครับ ครับ ถูกต้องครับครับ ครับ
ค่ะแล้วตอนที่เราไปเนี่ยค่ะเราไปนอกจากที่สุรินทร์แล้วเนี่ยเราก็ข้ามไปฝั่ง
ครับ
กัมพูชาด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะไปพื้นที่ไหนบ้าง
ครับผมในส่วนสถานที่ที่ผมไปมานะครับมีทั้งหมด4แห่งนะครับ
ค่ะ
ที่แรกก็คือศูนย์สุขภาพโอเสม็ด ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากตัวด่านถาวรช่องจอมประมาณ 1-2 กิโลเมตรครับตัวศูนย์สุขภาพเนี่ย
ค่ะ
จะ มี บุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมด8ท่านครับ
อืมค่ะ
แล้วก็มีผู้ป่วยโดยเฉลี่ยแต่ละวันเนี่ยผมก็สอบถามทาง คุณหมอพยาบาลว่าโดยเฉลี่ยแต่ละวันเนี่ยมี ผู้เข้ามารับบริการวันละกี่ท่านผู้ป่วยก็ประมาณ40
อืม
คนต่อวันครับ
อืม
แล้วก็ผมก็ถามต่อว่าแล้ว ท่านมีบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดกี่ท่าน
อ่า
เพราะว่า40 คนก็ถือว่าเยอะพอสมควรเขาบอกประมาณ8ท่านครับ
ค่ะ อืมแล้วส่วนใหญ่เขามาให้รับการบริการในเรื่องไหนคะที่ศูนย์เนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ฝากท้อง
อ๋อตั้งครรภ์
ตั้งครรภ์
พี่หมดโอกาสละอ่ะแล้วก็รักษาโรคทั่วไปเนาะ
ครับแล้วก็รักษาทั่วไปแล้วก็ผมว่าที่น่าสนใจก็คือผมว่าถามว่าแล้วมีพี่น้องคนไทยที่มาท่องเที่ยวมาทำงานแล้วมาเคยมาใช้บริการที่นี่บ้างไหมเขาบอกมี
อ๋อ อืม
ครับ
อ๋อมีคนไทยไปใช้บริการด้วยนะคะแล้วระบบการส่งต่อของผู้ป่วยของที่ศูนย์โอเสม็ดเนี่ยค่ะกับทางในฝั่งสุรินทร์นี่ก็ยังไม่ได้มีการผ่านยังไม่ได้มีการดำเนินงานอะไรใช่ไหม
มีใช่ใช่ครับ ยังไม่มีครับนี่คือวัตถุประสงค์ที่เราเข้าไปสำรวจว่าพอที่จะพัฒนาตรงนี้ให้เป็นศูนย์ส่งต่อผู้ป่วยได้ไหมในอนาคตครับ
อืม ค่ะโอเคอันนั้นคือเป็นแห่งที่หนึ่ง
อันนี้ ที่หนึ่งใช่ครับ
ค่ะ
จากนั้นห่างไป จากตัว ชายแดนประมาณ 40 กิโลเมตร ก็จะเป็นโรงพยาบาลอุดรมีชัย
อืม
ซึ่งก็จะเป็นตัวเมืองของจังหวัดอุดรมีชัยครับ
ค่ะ
ตัว ของโรงพยาบาลอุดรมีชัยเนี่ยค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งซึ่งตอนนี้เขากำลังพัฒนาตัวอาคารเพิ่มเติม นะครับมีจำนวนเตียงทั้งหมดประมาณ
ค่ะ
80 กว่าเตียงนะครับ 80 กว่าเตียง
ค่ะ
แล้วก็มีแพทย์ พยาบาลทั้งหมด 63 ท่าน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายสนับสนุนงานหรือสตาฟประมาณ
อืม
36 ท่านนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นศูนย์ รับส่งต่อผู้ป่วยภายในจังหวัดด้วยเช่นกัน ครับ
อืมภายหมายถึงภายในจังหวัดของ
อุดรมีชัยครับ
อุดรมีชัยเหมือนกันค่ะ
ครับ
ก็จะมีโรงพยาบาลอื่นๆส่งผู้ป่วยเข้ามารักษาที่นี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้ว
ที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นศูนย์สุขภาพภายในตัวจังหวัดอุดรมีชัย ซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะมีทั้งหมด 37 แห่งศูนย์สุขภาพในตัวจังหวัด
อืม
แล้วตรงนี้จะก็เป็นตัว
ค่ะ
คอยรับส่งต่อผู้ป่วยอีกทีหนึ่งภายในจังหวัด แต่ถ้าเกิดเกินเคสที่มันหนักๆหน่อย ตัวอุดรมีชัยก็จะส่งต่อผู้ป่วยไปยัง ตัวจังหวัดเสียมเรียบที่โรงพยาบาลเสียมราชครับ
ค่ะเขาก็เลยโอ้โหก็ถือว่าเป็นศูนย์ที่ใหญ่พอสมควรเนาะ
ใหญ่พอสมควรครับ
ค่ะคุ้นๆเหมือนกับที่นี่เราเคยมอบรถพยาบาลหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ครับมอบรถโรงพยาบาลทุกวันนี้ก็ยังใช้งานอยู่
อืม
เวลาไปเขานี่เขาพาไปดูแล้วก็พานี่มีรถลงจาก TICA นะขอบคุณมากๆเลย
อ๋อโอเคแล้วที่อุดรมีที่อุดรมีชัยเนี่ยค่ะโรงพยาบาลเขามีกี่แผนกอ่ะ
ครับ ของอุดรมีชัยใช่ไหมครับ
อืม
ประมาณเดี๋ยวผมขอดูประมาณ 8 แผนกครับผมแผนกฉุกเฉินแผนกอายุรกรรม
ค่ะ ฉุกเฉิน อืม
แผนกศัลยกรรม แผนก
สูตินารี
สูตินารีแผนกโรคติดต่อแผนกทันตกรรมแผนกนิติเวช
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็แผนกจิตเวชครับ
โอ้ก็ถือได้ว่าครบถ้วนเนาะเป็นโรงพยาบาลที่ขนาดใหญ่พอสมควรเลยอ่ะ
ครบถ้วน ครับครับ ครับครับ
มีทั้งหมด80กว่าเตียงนี่ก็
ครับ
ใช้ได้เลย
ครับผม
ค่ะ แล้วหลังจาก43กิโลเมตรจาก ชายแดนละ
ครับ
หลังจากนั้นเราไปที่ไหนอีก
เนื่องจากว่าจังหวัดเสียมราฐก็เป็นจังหวัดอีกหนึ่งจังหวัดที่ส่งต่อผู้ป่วยมายังสุรินทร์เป็นจำนวนมากทางสสจก็เล็งเห็นความสำคัญของเสียมราฐ
อืม ค่ะ
ก็เลย เดินทางต่อไปอีกที่หนึ่งตามแผนก็คือไปดูโรงพยาบาลที่เสียมราฐห่างไปประมาณถ้าประมาณเกือบ200
อืม ค่ะ
กิโลเมตร
โอ้อันนี้ไปทางรถใช่ไหม
ครับ ทางรถครับผม
ค่ะ
ทางรถ200 กิโลเมตร
200 กิโลนี้พอสมควรเลยนะระยะเวลาค่ะอ่ะเป็นไงบ้างไปเจออะไรบ้างที่นั่น
ครับ ก็ถ้าเทียบกับโรงพยาบาลอุดรมีชัย โรงพยาบาลเสียมราฐค่อนข้างพัฒนากว่ามากนะครับมีบุคลากรประมาณ
อืม
แพทย์และพยาบาล ประมาณ331 คน
โอ้
ผมถือว่าใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีบุคลากรชั่วคราวเป็นสตาฟ
อืม
ชั่วคราว139 คน
ค่ะ
ครับแล้วก็มีแพทย์เฉพาะทางจำนวน39 คนครับ
อืมเยอะพอสมควร
และที่สำคัญคือมีเตียงผู้ป่วยทั้งหมด
ค่ะ
370 เตียงครับ
โห
ค่อนข้างใหญ่มาก
ค่ะ
ครับส่วนตัวเลขผู้ป่วย OPD ที่ได้รับทราบจากโรงพยาบาลก็คือจำนวน 1,288 คนครับในช่วง1ปีของช่วงนั้นนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนตัวเลขผู้ป่วย IPD
อืม
ในช่วงปีที่ปี 2020 เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
11,700 ขออภัยครับ 11,733 คนครับ
อันนี้คือเป็นผู้ป่วยในเนาะ
ใช่ครับ
IPD ค่ะ แล้วก็เป็นผู้ป่วยที่ส่งเข้ามารักษาอีกกี่คน
โอเค ประมาณ 1,260 คนครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ป่วยจากรัฐอุดรจังหวัดอุดรมีชัยแล้วก็ในตัวจังหวัด
อืม ใกล้เคียง
รอบใกล้ๆเคียงครับเพราะว่า
อ๋อก็คือส่งเข้ามารักษาที
เสียม่ราชโรงพยาบาลเสียมราชใช่ครับ
เสียมราชใช่ไหมคะค่ะ
บางท่านก็เรียกเสียมราชบางท่านก็เรียกเสียมเรียบอาจจะสับสนนิดนึง
เสียมเรียบค่ะ อืม
ครับ
แล้วเขามีการส่งต่อผู้ป่วยไปกรุงพนมเปญบ้างไหมที่เนี่ย
มีครับมีครับ
ค่ะปีหนึ่งประมาณกี่คน
ประมาณ111คนครับอันนี้เป็นข้อมูลที่เขาให้มาล่าสุด
อืม อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขของปี 2564 ถึง 2565 ใช่ไหมคะที่เขาส่งมาให้เราค่ะ
ถูกต้องครับผม ถูกต้องครับ ครับ
อันนี้ก็คือเป็นแห่งที่3ละโรงพยาบาลเสียมเรียบหรือว่าเสียมราชค่ะ
ครับ ครับผม
แล้วที่สุดท้ายที่ไปแห่งที่4
ที่สุดท้ายก็อยู่ในตัวจังหวัดเสียมเรียบเหมือนกันนะครับก็จะเป็นโรงพยาบาลเด็ก
ค่ะ ค่ะ
ชื่อว่าโรงพยาบาลโกเทียโบพาครับ
โกเทียปัวค่ะ
เป็นโรงพยาบาล ถือว่าค่อนข้าง พัฒนามากๆนะครับพัฒนามากๆ
อืม ค่ะ เป็นโครงการเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางเลยเนาะถ้าแบบนี้เป็นโรงพยาบาลสำหรับเด็กไปเลย
เฉพาะทางสำหรับเด็กครับส่วนใหญ่ก็จะไปฝาก
ฝากท้องฝากครรภ์กันไปค่ะฟังดูแล้วนี่สี่พื้นที่นี่ก็คือมีความแตกต่างกันพอสมควรเลยเนาะเริ่มจากเล็กอยู่ห่างจาก
ท้องครับ ใช่ครับ แตกต่างกันมากครับ
เขาเรียกชายแดนแล้วก็ค่อยไกลไปเรื่อยๆพอยิ่งไกลยิ่งเจริญแฮะ
ชายแดน มาก ไกล ครับ ยิ่งเจริญครับยิ่งเข้ามาในเมืองหลวงครับครับ
<laughs> นั่นน่ะสิ แสดงว่าการที่เราจะไปพัฒนาระบบการส่งต่อเนี่ยเราก็ต้องไปดูในทุกๆมิติเลยนะคะว่า
ครับมิติครับ
ใกล้ชายแดนเป็นยังไงขยับออกไปเป็นอะไรยังไง
ครับครับ ครับ
แล้วข้อมูลที่เราไปได้มาทั้งหมดเนี่ยค่ะเราเอามาทำอะไรต่อคะ
ส่วนใหญ่ก็คือมา คือผมพยายามจำแนกข้อมูลที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยเป็นโมเดล SWOT Analysis การวิเคราะห์แบบ
อืม ค่ะ
SWOT
อืม
SWOT นะครับ
ค่ะ
จุดแข็งจุดอ่อน
อืม
โอกาสแล้วก็ความท้าทายนะครับ
ค่ะอ่ะเริ่มจากอะไรก่อนดี
ตัว S ก่อนแล้วกันนะครับ
อ่ะโอเคค่ะ
ตัว S
นี่เดี๋ยวขอบอกก่อนนะนี่เป็นครั้งแรกนะที่แขกรับเชิญของพี่มาวิเคราะห์ SWOT Analysis ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเนี่ย
พอดีจบด้านธุรกิจมา
ค่ะโอเค อ๋อ โอเคงั้นขอเริ่มจากตัว
บริหารธุรกิจมา
S ตัวแรกก่อนค่ะ
<laughs> ครับจุดแข็งของ
เชิญเลยค่ะ
สถานที่ สาธารณสุขที่ผมไปมาทั้ง4 แห่ง
อืม
จะเห็นได้ว่าเขามี บุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญมีความรู้ครับ
อืม
แล้วก็จุดแข็งอีกข้อหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ตรงบริเวณชายแดนอุดรมีชัยกับทางสุรินทร์เนี่ยเรามีความสัมพันธ์กันคือระดับจังหวัดกับจังหวัดที่เข้มแข็งมีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันดังนั้นก็จะแล้ว
ค่ะ
หน่วยงานสาธารณสุขของไทยกับของสุรินทร์กับทางอุดรมีชัยก็พยายามติดต่อสื่อสารกัน
อืม
ตลอดนะครับนี่คือจุดแข็งที่ผมได้สัมผัสนะครับ
ค่ะ
W ก็คือตัว weakness ที่ผมเห็นก็คือก็ต้องยอมรับว่า โรงพยาบาล ในส่วนที่จะเป็นโรงพยาบาลศูนย์สุขภาพโอเสม็ดกับโรงพยาบาลอุดรมีชัยจะมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ไม่ค่อยครบเท่าไหร่นะครับ
อืม
ก็ยังต้องการอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ เน้นด้าน ER นะครับยังขาดแคลนในส่วนนั้นนะครับ
อืม ER คือฉุกเฉิน
ฉุกเฉินใช่ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ
และ ผมคิดว่ายังขาด อีก จุดอ่อนอีกเรื่องนึงคือยังขาดระบบการส่งต่อผู้ป่วยที่เป็นระบบนะครับอาจจะยังไม่ได้มีการสื่อสารกันอย่างเป็นระบบนะครับนี่คือจุดอ่อนอีกข้อหนึ่ง
อืม ค่ะ
ส่วนโอกาส opportunity นะครับที่ผมเห็นตรงนี้ก็คือผมเห็นว่าการที่เราไปครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีในการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างจังหวัดกับจังหวัดนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ ในอนาคต เราก็พยายามนำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาวิเคราะห์นะครับ
อืม
ก็ว่าจะทำอะไร ต่อไปในอนาคตนะครับ
ค่ะ
ส่วนตัว T threat นะครับก็คือความท้าทายที่ทั้งสองจังหวัดเผชิญร่วมกันก็คือเรื่อง emerging disease
อืม
โอกาสที่จะเกิดโรคใหม่ๆในอนาคต อย่างเช่นที่ผ่านมามีโควิด
อืม ค่ะ
นี่นั่นซึ่ง ในอนาคตเราไม่รู้ว่าจะเกิดโรคอะไร
ตอนนี้ก็มีฝีดาษลิง
ครับ
ต่อไปก็จะมีโรคแปลกๆใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
ครับ ครับผม ครับดังนั้นผมก็พยายาม
อันนี้
วิเคราะห์รวบรวมข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเป็นโดยโมเดล SWOT Analysis แล้วหลังจากนั้นผมก็
อืม
กับพี่ๆสสจ มานั่งคุยกันหลังจากที่เราไป ข้ามกันมาแล้วก็มานั่งคุยกันว่าเราจะทำยังไงต่อในปี 2566 ก็เกิดทางพี่ๆสสจก็ส่งแผนกิจกรรมมาทั้งหมดประมาณ
ค่ะ อืม
8-9 กิจกรรม
ค่ะ
ที่เราจะทำในปี 2566 ผมก็นำมานั่งคุยกับหัวหน้าฝ่ายก็คือพี่ตามครองขวัญ
ค่ะ พี่ตามค่ะ
ก็มานั่งคุยกันว่า อะไรที่จำเป็นไม่จำเป็น
อืม
ต้องคำนึงถึงความคุ้มค่า
ค่ะ
ความประหยัดแล้วก็
ค่ะ
ความจำเป็นนะครับก็
ค่ะ แล้วก็ต้องดูว่าศักยภาพไทยเราด้วยแล้วเราเป็นยังไงค่ะ
ครับครับ ก็ทั้งหมดประมาณ 9 กิจกรรมที่ทางพี่ๆสสจเสนอมาก็ สรุปก็ได้ประมาณที่ควรทำก็ประมาณ 5-6 กิจกรรม
อืม
ครับ
ส่วนใหญ่เป็นกิจกรรมอะไรบ้างคะบอกได้ไหมเอ่ย
บอกได้ครับก็คือการพัฒนาระบบส่งต่อผู้ป่วยให้เป็นระบบมากยิ่งขึ้น
ค่ะ อืม
เพราะนี่คือวัตถุประสงค์หลักที่เราเดินทางไปครั้งนี้ครับ
ค่ะ
ก็พี่ๆสสจก็ตั้งเป้าว่า จะหารือกับทางหน่วยงาน สาธารณสุขในจังหวัดอุดรมีชัยแล้วก็เสียมราฐ
ค่ะ
เช่นอาจจะเชิญเข้ามาอบรมที่ไทย
อืม
แลกเปลี่ยนความรู้
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ของ โรงพยาบาลอุดรมีชัยครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของอุปกรณ์ที่มันมีความจำเป็นอะไรยังไงเนี่ยเราก็จะพิจารณาตามความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งถูกไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ครับ
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่เนี่ยถึงแม้ว่า ในแง่ของการพัฒนาองค์ความรู้หรือแลกเปลี่ยนองค์ความรู้เราก็ยังจะมีการประชุมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันอยู่ตลอดเวลาถูกไหมอันนี้ก็อยู่ในแผนงานของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ อยู่ในแผนงานครับ
อืม
ได้มีประชุมน่าจะประมาณ4 ครั้งถ้าจำไม่ผิดครับ
ค่ะเพราะว่าเรื่องของการพัฒนาหรือว่าการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้อะไรพวกนี้เราสามารถออนไลน์คุยกันได้ซึ่งอันเนี้ย
ครับ ครับ
ค่าใช้จ่ายถือว่าค่อนข้างน้อยมากเลยเนาะเสียแค่ค่าอินเทอร์เน็ตแต่ความรู้ที่เราส่งต่อกันเนี่ยเป็นความรู้ที่แบบสามารถที่เอาไปปรับใช้กับ
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ครับต่อยอดได้
ไปต่อยอดกับเขาได้ค่ะ
ครับผม
ฟังดูแล้วนี่แบบการเข้าไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความร่วมมือเพื่อการพัฒนานี่เป็นอะไรที่จะเรียกว่าสนุกก็สนุกเนาะ
ครับ สนุกครับสนุก
แล้วก็พอเราไปเห็นพื้นที่แล้วเราทำให้เราเห็นภาพอะไรที่ค่อนข้างชัดเจน
มันทำให้สำหรับผมนะครับเวลาได้เข้าไปดูข้อมูลตรงนี้
ค่ะ
เราได้เห็นแล้ว มันง่ายต่อการตัดสินใจเราเข้าใจบทบาทเข้าใจบริบทในพื้นที่มากขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วเวลาที่เราได้รับคำขออะไรเราก็เข้าใจว่ามันทำให้ง่ายต่อการตัดสินใจ
ใช่แล้วก็สิ่งสำคัญคือหลังจากที่ทาง เอยายาเนี่ยได้ไปดูงานไปทำอะไรต่างๆกลับมาแล้วเนี่ยก็ข้อมูลพวกนี้ก็มาเสนอกรมได้แล้วก็ทิศทางในการที่เราจะพิจารณาเนี่ยเมื่อเราไปเห็นพื้นที่จริงแล้วเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าบริบทไหนที่จะมีความเหมาะสมกับประเทศนั้นๆที่เราจะไปทำงานความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระหว่างกันแต่พี่จับใจความได้อันหนึ่งก็คือที่ฟังแล้วมีความรู้สึกแบบ
ครับ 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 ครับใช่ใช่ ใช่ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นผลพลอยได้จากการทำงานที่เราสะสมกันมาอยู่ตลอดเวลานะคะที่บอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างอุดรมีไซกับสุรินทร์มีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยพี่ก็มองว่าอาจจะเกิดเป็นเรื่องจากว่าเรากับสุรินทร์เนี่ยได้สุรินทร์เรานี่หมายถึงสุรินทร์แล้วก็ทางกัมพูชาเนี่ย
ครับ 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 ครับ
เราก็มีความร่วมมือด้านสาธารณสุขชายแดนกันมาอย่างยาวนานด้วยนะคะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคู่ความร่วมมือที่
ครับ
TICA เราก็สนับสนุนกันอยู่เป็นทุกๆปีอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ทาง
ใช่ครับ
TICA เราเนาะได้ก็
ครับ
ให้ข้าราชการแรกเข้าเนี่ยได้เข้าไปสัมผัสในพื้นที่ที่เราได้ไปทำงานความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระหว่างกันครั้งนี้ก็คือเดินทางไปที่อุดรมีไซที่เสียมราฐของกัมพูชาเนาะค่ะในฐานะของการเป็นข้าราชการแรกเข้าเรียนจบอะไรมาคะเนี่ย
ครับ ครับ อุดมชัยแล้วก็เสียมราช ครับ ใช่ครับ บริหารธุรกิจครับ
บริหารธุรกิจเป็นนักการทูต
ครับ ครับ
โอเคแล้วก็เป็นข้าราชการแรกเข้าเนี่ยนะคะ การที่เราเรียนจบบริหารธุรกิจนะคะแล้วมาทำงานนักการทูตและยิ่งมาทำงานในเรื่องของความร่วมมือเพื่อการพัฒนาแบบนี้คิดว่าเราจะเอาความรู้ที่เราได้เรียนมาเนี่ยเอามาใช้กับการทำงานความร่วมมือเพื่อการพัฒนานี้ได้อย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับ ก็ต้องขอ บรรยายภาพรวมของหลักสูตรบริหารธุรกิจก่อนนะครับว่า
ค่ะ
การเรียนบริหารธุรกิจเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายวิชาที่สามารถประยุกต์ใช้ได้กับทุกวิชาชีพ
อืม
อย่างเช่นวิชา การสื่อสาร
ค่ะ
ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
การเรียนสถิติ การวิเคราะห์สถานการณ์ การเรียนรู้วัฒนธรรม นะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยสิ่งที่ผมเรียนรู้มา สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการทำงานในทุกวันนี้ได้อย่างดีครับ
อืม
เช่นการ วิเคราะห์สถานการณ์
อืม
นะครับการ
หรือแม้แต่ SWOT เมื่อกี้
SWOT อะไรอย่างเงี้ยผมชอบคิดนะคิดเอาสิ่งที่เรียนมาคิดว่าแนวทางไหนดีที่สุดซึ่งสามารถใช้กับการทำงานปัจจุบันได้ดีครับเช่นวิเคราะห์ว่าโครงการที่เราทำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
มี stakeholders มีผู้ ส่วนได้ส่วนเสียใครบ้าง คุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่า
ใช่
โครงการนี้ประสิทธิภาพประสิทธิผลคืออะไร
อืมอืม
นะครับต้นและที่สำคัญการเรียนธุรกิจก็คือเรื่องของต้นทุนเรื่องของ cost management
ค่ะ
ก็สามารถมาประยุกต์
กำไรขาดทุน
ใช่ครับ
อืม
สามารถประยุกต์ใช้กับการบริหารงานสาธารณสุขได้ครับ
ค่ะในฐานะที่ทางเอ้ยายาเนี่ยค่ะเป็นข้าราชการแรกเข้าด้วยเนาะแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปลงพื้นที่แล้วก็ในขณะเดียวกันข้อมูลทุกอย่างก็มาวางอยู่บนโต๊ะแล้วก็ทำให้เราได้คิดได้วิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ในมุมมองของเราเราคิดว่างานของ TICA เราเนี่ยค่ะจะไปมีส่วนช่วยเสริม ความร่วมมือหรือว่ามีส่วนช่วยเสริมในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชายังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าเรื่องที่หนึ่งนะครับหนึ่งเลยก็คือเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างไทยกัมพูชาในทุกระดับ
อืม
ตั้งแต่ระดับประชาชนกับประชาชนในพื้นที่
ค่ะค่ะ
และระดับจังหวัดสุรินทร์กับจังหวัดอุดรมีชัยและเสียมราฐ
อืม
และในระดับประเทศครับครับเมื่อกี้คือข้อที่1นะครับส่วนข้อที่2มันทำให้ผมการเดินทางลงพื้นที่ครั้งนี้ทำให้ผมได้เข้าใจบริบทการทำงานของพี่ๆสสจ.และการทำงานในโรงพยาบาลอุดรมีชัยมากยิ่งขึ้นแล้วก็รวมถึงเสียมราฐด้วยครับ
อืม
ได้เข้าใจบริบทการทำงาน และประการที่3ผมคิดว่าการ ดำเนินงานของ TICA ที่ให้ความช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้านหรือให้ความร่วมมือกับ กัมพูชาในครั้งนี้หรือครั้ง ที่ผ่านมา
อืม
ผมคิดว่าเป็นการสุดท้ายแล้วที่TICA ทำเนี่ยก็เป็นการตอบโจทย์ผลประโยชน์ของประเทศ
ค่ะ
ก็ไปตอบโจทย์ข้อ 5S นโยบาย 5S ของ การต่างประเทศของไทยครับ
อืม
โดยเฉพาะในเรื่องของ security นะครับความมั่นคงด้านสุขภาพตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับ
ค่ะ
ครับ อีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายครับผมคิดว่า ปัจจุบันโลกให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการบรรลุเป้าหมาย SDG ซึ่งมีทั้งหมด 17 ข้อ
ค่ะ
นะครับผมคิดว่าเราก็เป็นพลเมืองโลก ที่ดีและเป็น
อืม
พลเมือง อาเซียนนะครับก็มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริม partnership ส่งเสริมสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ
อืม
ซึ่งเราได้ นำความเชี่ยวชาญของไทยในด้านการแพทย์ส่งออกไปให้ประเทศเพื่อนบ้านเป็นการชูบทบาทซึ่งล่าสุดผมเข้าใจว่าเรา
ค่ะ
จัดงาน SGSSD ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเวทีนั้นก็เป็นเวทีเป็นโอกาสที่ดีที่ไทยได้เป็นเจ้าภาพในการโชว์เคสในการแสดงศักยภาพของไทยให้ประเทศต่างๆทั่วโลกได้เห็น
อืม
นะครับ
ก็คือเหมือนกับเราก็ได้นำเอา best practice ของเรา
ครับ
เข้าไปใส่อยู่ใน
ครับ
เผยแพร่ให้คนชาวต่างชาติเนี่ยได้รับทราบว่าเราเนี่ยมี
ครับ
แนวปฏิบัติที่ดียังไงบ้างแล้วก็
ใช่ใช่ครับ
สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยก็ได้รับการยอมรับจากองค์การอนามัยโลกเหมือนกันโดยเฉพาะในเรื่องของการป้องกันหรือว่าในเรื่องของการสร้างความตระหนักรู้ในเรื่องของโควิดด้วยนะคะ
โอ้ครับครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะฟังแบบนี้เรารู้สึกว่าแบบมันก็เป็นโอกาสที่ดีเนาะที่ทำให้ข้าราชการแรกเข้าเนี่ยได้ไปเห็นสภาพ
ครับครับ
การทำงานแล้วก็ที่สำคัญค่ะในมุมมองของพี่นะ
ครับ
ก็ทำให้เห็นว่ากระบวนการในการทำโครงการของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าเริ่มต้นกันอย่างง่ายๆเลยเนาะต้องเดินทางเข้าไปประเมินความต้องการก่อนมีการสำรวจเพราะนี่แค่เป็น
ครับ ใช่ครับ ครับ
step ที่หนึ่งของการทำงานของความร่วมมือเพื่อการพัฒนาเท่านั้นเองเรายังมีอีกหลายขั้นตอนหลายกระบวนการที่เราจะต้องคิดวิเคราะห์รวมทั้งอาจจะต้องเอาหลักของทางด้านบริหารธุรกิจที่เรียนมาเนี่ยมาศึกษาด้วยว่าเอ๊ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
ควรจะลงทุนอันไหนควรจะทำอะไรยังไงด้วยนะคะ
ครับครับ
ค่ะทีนี้ขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายค่ะ
ครับ
ในการเดินทางหรือการเข้าร่วมการเดินทางครั้งนี้เนี่ยเอ้ยายาอยากขอบคุณใครบ้างคะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องอยากจะขอบคุณนะครับอยากจะขอบคุณผู้บริหารทุกท่านของ TICA นะครับที่ให้โอกาสผมได้ไปลงพื้นที่ในครั้งนี้
อืม ค่ะ
ครับผมก็ได้เรียนรู้อะไรมาก มากๆเลยแล้วก็ชอบมากๆครับ
อืม
ขอบคุณมากๆครับแล้วก็อยากขอบคุณพี่ๆสสจ สุรินทร์ทุกท่านนะครับที่ได้พาผมไปรวมถึง
ค่ะ
โรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดสุรินทร์ที่ไปด้วยกันในครั้งนั้นนะครับ แล้วก็กบรสนะครับพี่มีนาน้องกรีนอะไรครับที่พาผมไป นะครับ ก็ได้เรียนรู้อะไรมากมายในการเดินทางในครั้งนี้ครับ
ค่ะ
ก็คงจะไปประยุกต์ใช้กับ จังหวัดคู่มิตรอื่นๆตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาไทยสปป.ลาวแล้วก็ไทยเมียนมาด้วยครับ
เมียนมาค่ะเพราะตอนนี้ก็คือเป็นหนึ่งในทีมของสาธารณสุขชายแดนด้วยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะแล้วจะฝากขอบคุณไปทางกัมพูชาด้วยไหม
ขอบคุณมากๆครับ
<laughs> ค่ะก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทของ TICA เราอะนะคะที่เราเนี่ยได้เข้าไปทำงานร่วมกับทางกัมพูชาแล้วก็ได้ส่งน้องที่เป็นข้าราชการแรกเข้าเนี่ยค่ะได้ลงพื้นที่เข้าไปดูว่าการทำงานความร่วมมือชายแดน
ครับ ครับ
ของระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนั้นนะคะมันเริ่มต้นอย่างไรแล้วก็ความสัมพันธ์ที่เราได้ทำกันมาอย่างยาวนานเนี่ยตอนนี้มันเริ่มผลิดอกออกผลขึ้นมาละและทำให้น้องเนี่ยได้เห็นด้วยว่าการทำงานของ
ครับ
TICA ค่ะได้เข้าไปมีส่วนเติมเต็มในการทำงานของสาธารณสุขชายแดนยังไงบ้างถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เห็นด้วยกับทาง TICA พัฒนาทั่วโลกด้วยไหมว่าเมื่อเราไปดูแล้วเนี่ยพอลงพื้นที่ปุ๊บเนี่ย
ครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างสาธารณสุขชายแดนสองประเทศเราเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากเลยเนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ยิ่งทำให้การพัฒนาในเรื่องของระบบสาธารณสุขในเรื่องของการส่งต่อเนี่ยในอนาคตข้างหน้าเนี่ยพี่คิดว่าเราเนี่ยสามารถทำได้แน่นอนอยู่แล้วแหละยิ่งการพัฒนาแอปพลิเคชันหรืออะไรพวกนี้เราสามารถที่จะดำเนินการได้ยิ่งเพราะของพวกนี้มันจะต้องมีการเชื่อมโยงเชื่อมต่อกันการสื่อสารระหว่างกันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ครับ อืม ครับ ใช่ครับ
ค่ะวันนี้ค่ะ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะก็ต้องขอบคุณน้องเอยายามากๆเลยที่ให้เกียรติมาร่วมรายการครั้งนี้นะคะแล้วก็หวังว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้
ครับ ครับ
คงจะไม่ใช่ครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
เดี๋ยว
อาจจะต้องมีครั้งต่อไปอีกใช่ไหมคะกำลังจะไปที่ไหนอีก
เดี๋ยว พี่ยุพูดประโยคนี้ผมนึกถึง นายแพทย์สสจ เสียมราชเขาพูดประโยคนี้เป๊ะเลย
เขาว่า
เขาบอกว่าหวังว่า คณะท่านมาที่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายนะครับ อยากให้มาอีก แล้วก็อยากให้เชิญเข้าไปแลกเปลี่ยนความรู้ด้วย
อ๋อ
นึกถึงประโยคนี้เลย
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งต่อไปถ้าเกิดไปที่ไหน หรือว่าได้มีโอกาสไปประเมินความต้องการเบื้องต้น หรือไปติดตามผลที่ไหน
เรียกผมได้ครับ
อาจจะต้องขอเชิญน้องมา
เรียกผมได้ครับ
แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันอีกครั้งหนึ่งอะนะคะค่ะ
ครับ
วันนี้TICAพัฒนาทั่วโลกค่ะ เวลาของเราคงต้องหมดลงแล้วค่ะ ติดตามรับชมรายการของเราได้ทุกๆเช้าวันจันทร์นะคะ6:30 นถึง 7 นาฬิกาทางสถานีวิทยุ Saranrom AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ค่ะ หรือท่านสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook ของ TICA Cooperation ค่ะ แล้วก็ Facebook ของ Saranrom Radio ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางที่เราเพิ่มขึ้นนะคะ เอยายาอย่าลืมไปดาวน์โหลดนะ
โอ้โอเคครับ
ค่ะ ทางพอดแคสต์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Spotify Podcast หรือว่าจะเป็น
ครับ
Google Podcast นะคะ
ครับ
สามารถที่จะ search คำว่า TICA พัฒนาทั่วโลกท่านจะสามารถรับฟังเราได้ทุก
ครับ
ๆ ตอนเลย ค่ะวันนี้ขอบคุณเอยายาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ โอ้ยินดีครับผมขอบคุณมากๆครับ
แล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่ติดตามรับชมรายการของเรามาถึงณเวลานี้นะคะ ค่ะ วันนี้ค่ะดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
ผมนายเอยาจอรถครับผม
ค่ะ เราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กว่า 33 ปีเอเปกไม่เคยหยุดพัฒนาเพื่ออนาคตเศรษฐกิจที่เปิดกว้าง เชื่อมโยงและสมดุล
ไม่หยุดเปิดรับโอกาสใหม่ๆ เพื่อช่วยผลักดันการค้าการลงทุนไปสู่ระดับโลก
ไม่หยุดเปิดรับนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อเพิ่มผลผลิตและสร้างความยั่งยืน
ไม่หยุดเปิดสู่การค้ารูปแบบใหม่ เพื่อปรับตัวไปกับความเปลี่ยนแปลง
ไม่หยุดเชื่อมต่อเพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคเข้าหากัน และปลดล็อกศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด
ไม่หยุดเชื่อมโยงโอกาสใหม่ๆ กับวิถีชีวิตแบบใหม่
ไม่หยุดเชื่อมโยงดิจิทัลให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อสร้างความเติบโตที่ยั่งยืน
ไม่หยุดเชื่อมโยงเทคโนโลยี เพื่อสุขภาวะที่ดี และเศรษฐกิจที่ก้าวไปข้างหน้า
ไม่หยุดคิดค้นนวัตกรรมแปรรูปอาหารเพื่อลดขยะ
ไม่หยุดคิดค้นนวัตกรรมเพื่อสร้างสมดุลให้อนาคตที่ยั่งยืน ของพวกเรา
เพราะเราไม่เคยหยุดมุ่งมั่น เพื่อวันข้างหน้าที่ดี วันนี้เราจึงพร้อมเปิดกว้างทุกโอกาส เชื่อมโยงในทุกมิติ และสร้างสมดุลในทุกด้าน